แพนด้าบอกเลยครับ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ทั้งหมดเตรียมตัวทำความเคารพ
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีนะครับ หลายๆคนเพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกนะครับ กติกาของเราพอเราเห็นหน้ากันแล้ว ครูจะดูเราได้อีกทีตอนครูบอกพวกเราตอนนี้ปิดจอปิดเสียงเลยครับ จะมีคนพูดอยู่คนเดียว ปิดจอปิดเสียงก่อน เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าใครยังไม่ได้ปิด ปิดจอปิดเสียงให้เรียบร้อย เงียบแล้วนะ บรรยากาศเงียบสงบแล้ว เหมาะแก่การเรียนแล้วนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับ มีคุณครูมาดูงานไปไหนแล้วคุณครูดูงานนะครับ ก็เรามาขึ้นเรื่องโจทย์ปัญหาของพื้นที่นะครับ ดูเหมือนง่ายแต่ไม่ยาก ดูเหมือนยากก็แต่ไม่ยาก งงนะครับ อันดับแรกไปทบทวนก่อนนะครับ ไปทบทวนก่อน เดี๋ยวก็วันนี้ให้แพนด้าดูแลเรื่องหน้าจอให้ครูแล้วกัน เพราะครูไม่มีมอนิเตอร์ ตอนนี้หน้าจอของครูเป็นโจทย์ข้อ4หรือเปล่าครับ เป็นกระดานไว้บอร์ดไหม เป็นโจทย์ข้อ4ไหม แพนด้าให้แพนด้าตอบนะ
เป็น
เป็นโจทย์ข้อ4นะครับ ปัญหาทำไมถึงเอาโจทย์ข้อ4มา เพราะว่าข้อนี้ผิดกันเยอะมากในการหาพื้นที่นะครับ ไปดูกันนะฮะ เราไม่รู้ว่าอะไรคือฐานอะไรคือสูง พอเวลาเจอรูปอย่างเงี้ยมันเหมือนสี่เหลี่ยมนะ เราไปสร้างเส้นมาใหม่ก็ไม่ได้ เราต้องใช้วิธีการพิจารณานะครับ ว่าอะไรคือฐานคือสูง อันดับแรกเวลาเราทำงานนะครับ เขียนสูตรก่อนเหมือนที่ครูเคยบอกนะครับ เขียนสูตรก่อน สูตรของพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เขียนว่าสูตรพื้นที่สามเหลี่ยม ก็เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณสูง คูณฐาน ปัญหาต่อไปสูตรไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ส่วนใหญ่จำสูตรได้หมดแล้ว ปัญหาก็คืออะไรคือสูงอะไรคือฐาน ข้อนี้อะไรคือฐานก่อน ถ้าเราดูอย่างนี้ เพราะว่าเส้นมันอีลุงตุงนางไปหมดเลย อยากฟังเสียงชยุดา ชยุดาบอกครูหน่อยอะไรคือฐานของชยุดาในรูปสี่เหลี่ยมนี้ ในรูปสามเหลี่ยม อาลี่ อะไรคือฐาน เปิดไมค์แล้วก็ตอบครูครับ ไม่ต้องเปิดภาพ นี่คิดว่าคืออะไร
UO อ่ะครู
UO
UO
นั่นแหละสมควร และอะไรคือสูงถ้าเธอบอกว่า UO คือฐาน ลี่บอกว่า UO คือ อันนี้ ถ้าลี่บอกนี่คือ ฐาน และอะไรคือสูงของลี่ ถ้าลี่บอกว่านี่คือสูงนี่คือเส้นนี้สมมุตินี่คือ x ถ้านี่คือสูงมันจะไม่สูงเพราะสูงถ้า UO เป็นฐานปุ๊บ LO จะกลายเป็น สูงทันทีแต่สูงมันต้องลากตั้งฉากกับฐานเนี่ยมันไม่ได้ตั้งฉาก นะครับดังนั้นไม่ถูก นะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตลบแป๊บนึง ดังนั้นตัวที่เป็นฐานคืออะไร ตัวที่เป็นฐาน ฐานก็คือ OL คือตรงนี้ นี่ OL นี่คือฐาน เพราะว่าถ้า OL เป็นฐาน U จะกลายเป็นจุดยอดทันทีแล้วจุดยอดจริงๆวัดจากตรงนี้ก็ได้ถ้าเป็นรูปที่เธอเจอทั่วไปขออนุญาตขีดเส้นตรงเลยผ่าน นี้ เห็นไหมครับ ซึ่งเส้นนี้มันตั้งฉากกับจุดยอดเหมือนกับเส้นนี้ เห็นไหมครับดังนั้นข้อ4สูงก็คือ26ฐานก็คือ32รีอ่านแล้วอย่าลืมไปแก้นะตัด1ตัด1ตัด3คูณกันได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับหน่วย เมตรยกกำลังสองนี่คือตารางเมตรการบอกหน่อยเร็วคือเท่าไหร่32คูณ13คิดให้เลย3 2 6 3 3 9 2 1 2 3 1 3เป็น6เป็น1เป็น1เป็น4 1 6ตอบคือ416เห็นไหมครับ ตารางเมตร นี่คือยกตัวอย่างแต่มันเป็นข้อยากไม่เป็นไรไปดูข้อง่ายก่อนก่อนที่เราไปเจอโจทย์ปัญหานี่เราเจอแต่ยังดีเพราะว่ามันมีรูปนะครับมันมีรูป ไปดู เดี๋ยวทวนให้ข้อหนึ่งมาดูข้อนี้ ข้อนี้อันดับแรกก็ต้องบอกสูตรก่อนนะครับสูตรก็คือพื้นที่ สามเหลี่ยม เขียนพื้นที่ก็ได้นี่พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเป็น1ส่วน2คูณสูงคูณฐาน เห็นไหมครับ ถ้าเป็นนี้อยู่แล้วจะเอา3เป็น6เป็นฐานไม่มีความแตกต่างกัน 2คูณใครก็ได้บอกครูคนหนึ่งสมมุติถ้าครูเอา6เป็นฐานเอา6เป็นฐานดังนั้นสูงคืออะไรบอกครูคนหนึ่งเร็วใครก็ได้ ให้1คะแนนครึ่ง ถ้ารีบเปิดไมค์ตอบอ่ะ อันนี้คือฐาน อีกอันหนึ่งสูงคืออะไรครับ ไม่มีคนตอบ
3ค่ะ สูงคือ 3ครับ
3 โอ้โห เสร็จแล้วใครไม่รู้ตอบตะกี้ใครอะตอบเดี๋ยวจะได้ให้คะแนน1 2
เองแหละ
ไม่ใครอะ ใครเอ่ยไม่บอกไม่ ได้คะแนนนะ ไม่รู้จะให้ใครไงเพราะได้ยินแต่เสียงเป็นผู้หญิงแน่นอน ก็1ตัดเรียบร้อยแล้ว2คูณ3ได้6 6หน่วยเป็นตลเดี๋ยวบางคนเพิ่งมาไม่เข้าใจหน่วยคือตารางเซนติเมตรนะครับที่ครูเขียนย่ออีกแบบหนึ่งก็คือเซนติเมตรยกกำลังสองอันนี้คือตารางเหมือนกัน นะครับอันนี้คือทบทวนก่อนที่จะไปเจอโจทย์ นะครับไปดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะครับ โจทย์บอกว่าอ้นตัดแผ่นสังกะสีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 63 เซนติเมตร ยาว 80 เซนติเมตรเป็นแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมดังรูปแล้วพ่นสีบนแผ่นป้ายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นักเรียนดู คำว่า พ่นสี ทั้งด้านหน้า และด้านหลังแสดงว่าต้องพ่นทั้ง2ด้านนะครับ2ด้านก็คือถ้าได้แล้วต้องเอามา คูณ2ได้อะไรไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อนอ้นต้องพ่นสีเป็นพื้นที่เท่าไหร่เรามาดูครับ อันนี้ง่ายๆนะโจทย์อันดับแรกฐานเรารู้อยู่แล้วคือตัว80นะครับดังนั้นส่วนนี้จริงๆถ้าเป็นเส้นแบบนี้ก็จะมาแบบนี้ นี่ก็คือเส้นนี้เรียกว่าอะไรครับสูง เวลาทำถ้าเกิด มีรูปเรียบร้อยแล้วเราก็เขียนสูตรเลยครับ สูตร พื้นที่ สามเหลี่ยม ก็เท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณสูง คูณฐาน ได้เท่าไหร่ครับเศษ1ส่วน2คูณสูง65คูณ80ฐานนะครับก็ตัด1ก็เหลือ40 40ได้เท่าไหร่ต่อมาเลย5 4 20เติม0 2ตัวนะ5 4 20ทด2 4 25 26หน่วยต้องเป็น ตารางเซนติเมตรครับ หรือเขียนย่อว่าซมยกกำลังสองต่อไปครูจะเขียนซมยกกำลังสองนะ ดังนั้นบอกว่า ก็เรียกเขียนว่าไงครับ พ่นป้าย พ่นสี บนแผ่น ป้าย ทั้ง ด้านหน้า และหลัง ก็ เป็นไงครับ พ่นสี จะได้ 2,600 คูณกับ 2 ใช่ไหมครับ ก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 5200 ซมยกกำลังสอง ได้เรียบร้อยต่อไปก็ตอบ อ้น ต้อง พ่นสี เป็นพื้นที่ 5,000 เขียนให้ครบสมบูรณ์นะ200 ตาราง เขียนเต็มนะครับ เซนติเมตร อย่างนี้เป็นต้นต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ดีๆนะครับโจทย์จะถามหลายชั้นนะครับลองดูตัวอย่างอื่นแล้วก็ทำนะครับอันนี้เป็น ที่เสริมมาเป็นตัวอย่างของโจทย์เราทบทวนแล้วก็ดูโจทย์นะครับให้นักเรียนไปฝึกทำกันนะครับลองดูนะครับ